ได้เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม โอ้
เสร็จแล้วอีกหกอีกหกเดือนเราก็ได้ศูนย์บริการจังหวัด
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย อ่า
ของ ด้านสติปัญญาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่แรกที่ทำ
ครับ อ่า
ประเภทอื่นยังไม่ทำเลย
อืม
อยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษโดยการลงทุนอะไรส่วนใหญ่จะใช้งบส่วนตัวอาสาเนาะ
อืม
ถ้าเราไม่ ไม่ทำของเราพื้นที่เราใครก็ไม่อยากเข้ามาราชการถ้าถ้าไม่ดี
อืม
แล้วเราโปร่งใส เราบอกว่าเรามีกิจกรรมนี้เราจะให้เงินเท่าไหร่เราต้องบอก เราบอกจะให้อะไรเราต้องจ่ายจริง
อืม อ่า
การความจริงใจอ่ะ
อืม
เขาถึงจะ ตามเรามาเอง
อืม
ถ้าเรา ให้ความไม่จริงใจกับเขาก่อนเขาก็ไม่อยากเข้าด้วย
อืม
คือ ไม่ไม่ชอบทำอะไรที่มันแบบ ไม่โปร่งใสอ่ะ
อ่า
แรกๆเราก็ยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะต้องใช้เวลานิดนึง เจ็ดคนหลักเนี่ยต้องต้องต้องคุยกันนะคะ
อืม
แล้วใครโหวตว่าใครคนนั้นเป็นประธานเราก็ต้อง ทำการประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกเราด้วยไม่ใช่ว่าเรารอคนอื่นเราจะต้องเป็นผู้นำหลักให้ได้ก่อน
อืม ครับ
ถ้าเป็นประธานแล้วว่า เป็นคนสั่งงานถึงเราจะทำเอกสารไม่ได้เราก็ เราต้องเข้าใจด้วยเราต้องเข้าใจว่าเราจะจ่ายเท่าไหร่ตามเนี้ยตามแผนน่ะ
ผมช่วยได้ อืมใช่
ไม่ไม่เก่งไม่เป็นไรเราต้องค่อยศึกษาต่อไปก็ได้
ครับอืมใช่
ทีนี้ท่านนายกก็มีส่วนช่วยเราด้วยทั้งมาตราสามสาม มาตราสามห้า เราก็เตรียมพื้นที่นะคะที่จะทำงานก็คือเราไปขอไปคุยกับเจ้าว่าจะไปทำที่วัด เราก็จะต้องมีใบยินยอมจากวัดนะคะว่าจะให้เด็กพิการของเรามาทำงานตรงนี้จริงเป็นใบยินยอมไหมคะเสร็จแล้วก็เอาสำเนา
ครับ
หรือถ้าเราจะไปทำเราพสตเราไปขอคุณหมอ เอกสารตรงนี้ต้องใช้สำเนาหมอหมอเนี่ยมาด้วยเพราะว่าเราทำจริง แล้วก็จะมีการถ่ายรูปลงไปลงเวลาอย่างเงี้ย ทีนี้บริษัทเขาได้จ่ายเข้าบัญชีโดยตรงให้กับคนพิการ เขาเรียกมาตราสามสามตัวนี้จะได้ประโยชน์กับลูกเราที่สุด โครงการนี้เราถ้าได้แค่กิจกรรม
นะครับเชิญเชิญตามสบายเลยครับ
การที่จะต่อยอดให้กับเด็กพิการของเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ดีขึ้นก็คือทำงานจริง ทีนี้เราจะ เราจะขจัดอุปสรรคตรงนี้ได้ไงก็คือเราต้องมารวมตัวกันก่อนค่ะท่านประธานจะมีอะไรจะเสริม
ช่วยกัน ก็ต้องช่วยกันให้ได้นะก็บอกแล้วว่าทุกอย่าง
ต้องขาดเหลืออะไรก็คือว่า ต้องเสริม
ก็เคยบอกว่าหนึ่งพวกแม่ๆต้องออกมาช่วยกัน เราจะรอให้ประธานเป็นคนประสานอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
ตอบตอบตรงนะเขาประสานก็เอ้ยประธานก็ความรู้ก็น้อยเรื่องคอมเนี่ยไม่สามารถทำได้
อืม อืม
เราก็พยายามจะหาบุคคลที่ช่วยทำได้ คุณได้คุณนุ้ยมาก็ช่วยได้เบื้องต้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วพวกเราเนี่ย เราคิดว่าเราจะทำอะไรได้ เราทำไม่ได้เราอยากเรียนรู้ไหมเรายังมีพี่เลี้ยง เราต้องลุกถ้าไม่ลุกมันก็มันก็ไปต่อไม่ได้
อืม
มันก็ไปต่อไม่ได้จริงๆนะ
อ่า
ผมฝากฝากลูกให้ผมดูแลผมดูแลไม่ได้ ผมเรียกว่าลูกคุณเนี่ยมันมีวิธีดูแลยังไง ผมสามารถที่จะจูนพวกคุณไปได้
อืม
มันก็
ครับ
จริง ๆ มันก็แค่นั้นจริงๆครับ เพราะผมทำให้ใครไม่ได้ ผมเป็นประธานได้ ผมเชื่อมโยงได้ ผมไปส่งถึงที่ได้ แต่ท่านต้องทำกันเองบ้างในส่วนที่คนที่ทำได้ใช่ป่ะเนี่ยแล้วก็เป็นตรงนี้
ครับ ทีนี้ก็ ให้คุณประกายนะตอนนี้ก็เป็นทั้ง ประธานนะครับชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาอยุธยาด้วย แล้วก็เป็นประธานภาคของภาคกลางด้วยในการดูแลพวกเรานะครับรวมถึงก็เป็นกรรมการของสมาคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จากการที่เมื่อกี้คุณประกายเล่าให้ฟังเนี่ยคือภายในเวลาหนึ่งปีเนี่ยสามารถทำชมรมจนประสบความสำเร็จ สมัยก่อนเนี่ยเราก็นะผมก็วิ่งขึ้นไปช่วยนะครับตอนนั้นยังอาจจะไม่ได้มีพี่เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยเวลามีงานอะไรเนี่ยเราก็จะวิ่งขึ้นไปช่วยอยุธยาดีมันมันมันโชคดีอย่างมันใกล้กรุงเทพ บางทีนัดกันแป๊บเดียวเราก็ไปกันได้อะไรเงี้ยทีนี้ก็เหมือนกัน ระหว่างอยุธยามาชัยนาทก็ไม่ไกลนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีพี่เลี้ยงที่คอยช่วยเหลือเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะแบบให้ ให้พวกเราเนี่ยต้องมีแรงบันดาลใจก่อน นะครับโดยเฉพาะแรงบันดาลใจจากลูกของเราเองเนี่ยอย่างประกายเนี่ยเขาจะมี ความหวังก็คือเอ๊ะทำไงให้ลูกของเราเนี่ยมีสถานที่การศึกษาที่ดี อนาคตข้างหน้ามีงานทำ นะครับมีที่ฝึกพูดมีศูนย์บริการ สำหรับที่จะดูแลในกลุ่มลูกของพวกเรากันเองได้นะครับ นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราสามารถเชื่อมโยง กับทางฝั่งราชการได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นพมจ นะครับเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษนะเป็นกระทรวงศึกษาธิการ คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงได้หมดนะครับจะทำให้เราสามารถ มีการทำได้ เช่นไปเชื่อมโยงกับบริษัทต่างๆโรงงานแถวชัยนาทเรื่องต่างอะไรเงี้ยนะครับงั้นเราต้องรวมตัวให้เข้มแข็งก่อนให้เขาเห็นก่อนเมื่อกี้ที่ประกายพูดถึงว่า โดยเฉพาะความชัดเจน ความโปร่งใส เราได้เงินมายังไงเนี่ยในในกรรมการด้วยกันเนี่ยต้องรับรู้ต้องตั้งรายกลุ่มเข้ามานะครับแล้วก็ส่งข้อมูล พูดคุยกันนะครับว่าเออเรา ตอนนี้เรากำลังทำอะไรแล้วเราอยากจะทำอะไร นะครับวันนี้ที่เรามาพูดคุยกันเนี่ยก็จะได้ ช่วยกันระดมความคิดเห็นกันว่าเฮ้ย เราจะทำอะไรกันเริ่มต้นจุดเริ่มต้นดีนะครับโดยเฉพาะ ปัญหาของแต่ละคนอย่างวันนี้พี่นุ้ยใช่ไหมก็มีปัญหา อย่างเงี้ยเราต้องลงเข้าไปช่วยกัน เนาะอาจจะเป็นปัญหาที่ข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อส่วนตัวบ้างบางส่วนแต่ถ้าความมีน้ำใจด้วยกันเนี่ยเราก็เออลงมาดูที่ว่าเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรแล้วเราช่วยอะไรเขาได้นะครับแล้วเราก็ช่วยตามกำลัง ของที่เรามีนะอย่างเงี้ยคือมันจะเชื่อมโยงกัน อย่างคุณนุ้ยเนี่ยเขาก็โทรไปคุยกับผู้พันถาวรใช่ไหมที่กาญจนบุรีกับประธานชมรมเนี้ย ท่านก็เป็นนายทหารใหญ่เนี่ยท่านก็สามารถที่จะแบบเอ้ย พอที่จะช่วยอะไรได้อะไรเงี้ยแล้วเราเมื่อวานเราก็คุยกันว่าเออ อันนี้ลงมาเดี๋ยวเพื่อที่จะมาหาดูว่าเราจะช่วยพวกเราอะไรกันก็เหมือนกัน เมื่อกี้น้องชื่ออะไรนะ
บังออน บังออนค่ะ
ฮะ
บังออน
บังออนเป็นลูกของใครครับ อ๋อลูกของคุณพ่อนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาได้งานทำเนี่ยก็จะมีรายได้เมื่อกี้ที่ ปายบอกก็คือบริษัทเขาจะจ่ายเงินไปโดยตรงที่น้องเลย น้องก็สามารถมีทำงานในชุมชนตัวเองได้ ชื่อเสียงในชมรมก็เริ่มคนก็เริ่มรู้จักมากขึ้น
เห็นหน้าพี่ไหมเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเขาก็จะ
โอ้ย
ค่อยๆมาติดต่อเราเนาะ
ให้พี่แกอยากเข้ากล้อง
นะครับมันก็ต้องเริ่มเริ่มค่อยๆทำทีละอย่างทีละอย่าง
พร้อมยัง อุปกรณ์เปลี่ยนตกผลึกกันต้องพร้อมเลย
แล้วมันจะมีตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ การที่ไปเป็นอนุจังหวัด นะครับ อันนี้พี่สมจิตนะครับ ก็พอได้ไปเป็นเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยๆไปประชุม ก็ประชุมเดือนละครั้งสองเดือนครั้งไม่เป็นไร ค่อยๆไปหาความรู้เอานะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆรู้ว่าเอ้ยช่องทางในการทำโครงการเขียนเนี่ยเช่น พาลูกไปขี่ม้าอย่างเงี้ย พาลูกไปว่ายน้ำ รวมกลุ่มกันก่อน ทำพาลูกไปทำศิลปะหรืออะไรแล้วแต่ที่มันเกิด เกี่ยวกับลูกของเรานะครับ มันก็จะค่อยๆไหลเข้ามาเรื่อยๆ นั้นจุดเริ่มต้นก็คือจากตรงนี้ก่อนต้องมานั่งพูดคุยกันก่อนว่า เราจะเอายังไงกันได้บ้างนะหรืออย่างอัดเนี่ยอ่ะให้อัด
ครับ
อัดลองพูดถึงของตัวเองบ้างเออ จะได้มีตัวอย่างให้เห็นเป็นแรงบันดาลใจ นะครับ
ยังไงอะ
ของของอุทัยอ่ะอัดทำอะไรบ้าง
อ๋อ ในส่วนในของอุทัยผมผมก็ผม ตอนแรกผมเป็นประธานประธานชมรม พอผมมันก็ แยกแยกมาจากพี่พิษณุคือตั้งตั้งชมรมนี้ขึ้นมาโดยการดูแลสามอำเภอก็มีอำเภอ เอ่อทับทันอำเภอสว่างแล้วก็อำเภอลานสัก ตั้งขึ้นมาตอนแรกก็มีอยู่ห้าสิบห้าสิบคนก็เป็นการหาเอ่อหาสมาชิกก็ ร่วมกับเอ่อครูพี่เลี้ยงของศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดอุทัย นะก็มารวมตัวกันปรึกษากันว่าปีนี้แต่ละเอ่อตั้งชมรมมาแล้วเราจะทำอะไรอยากได้อะไรอยากได้โครงการแบบไหนบรรบับลูกแบบไหน แต่ทีนี้ในส่วนของผมนะส่วนมากเราเรามีใจที่อยากจะทำก็เลย มีการใช้ทุนของตัวเองบ้างไอ้บ้างเป็นบางบางอย่าง อ่าในส่วนถ้าสมาชิกคนไหนหรือกรรมการคนไหนมาไม่ได้ผมก็ไปรับมาเอง
เป็นคุณลุยครับ
อ่าแต่ตอนนี้พอเอ่อแต่ตอนนี้ผมก็คือดำรง ดำรงตำแหน่งใหม่ก็คือเป็นเลขาของชมรม ของจังหวัดอุทัยธานี ในส่วนของที่ตั้งแต่ก่อนใช้บ้านเลขที่ใช้บ้านเลขที่ผม แต่มันทีนี้เราอยากอยากทำแบบให้มันจริงจังผมก็เลยมาเช่าห้อง ในการเช่าห้องก็ พอดีมันมีไอ้นี่เนาะไอ้เงินของสลาก ของที่ทางสมาคมให้ชมรมมานะเราก็จะไอ้ คือหัก เมื่อเรารับมาจากนู่นเจ็ดศูนย์หกศูนย์มาแล้วแล้วก็หักออกไปอีกหนึ่งบาท มันก็จะได้ค่าห้องพอดีสองพัน ก็ต่อเดือนต่อเดือนก็จ่ายค่าห้องเพราะถ้าถ้ามีห้องอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย แล้วและอิงกับบ้านเลขที่ของห้องห้องที่เช่านะครับ เวลาทำกิจกรรมต่างๆค่าเดินทางของผู้เข้ามาร่วมเนี่ยมันจะไม่มีปัญหา ถ้าใช้ที่ตั้งของตัวประธานเองเวลายื่นไอ้ใบเสร็จรับเงินไอ้ใบรับรองรับรับเงินเนี่ยมันมันตรงเดียวกับบ้านบ้านประธานเนี่ย แล้วท่านเดินทางมาเสียค่าใช้จ่ายหรือเขาจะถามมาอย่างนี้อีกทีหนึ่งใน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 ส่วนของกฎหมายที่สตงเขาจะถามนะ
ในส่วนนั้นก็คือค่าค่าตัวของประธานใช่ไหมเฉพาะค่าตัวของประธานหรือสมาชิกทั้งหมด
จริงๆเขาไม่ได้เรียกค่าตัวหรอกครับเออเขาเรียกค่าเดินทางครับผม
อืม ค่าเดินทางของประธานคนเดียวใช่ไหม
อ่าค่าพาหนะอ่าใช่ถ้าเกิดว่าเราถ้าเราอิงว่าใช้บ้านตัวเองเนี่ย
ไม่ก็ใช้ใช้ได้ทั้งกลุ่ม อืม
มันมันจะไม่ได้
อย่างพี่เนี่ยใช้บ้านพี่อย่างเงี้ยพี่จะไม่ได้
เฉพาะเฉพาะตัวประธานคนเดียว
อ่า
ประธานคนเดียว
ใครก็ได้ที่อิงชื่อชื่อขึ้นในที่อยู่ของชมรมมาเนี่ย
คนไหนที่ตรงตรงที่เบิกเนี่ยไม่ได้
อืม
ห้ามใช้ที่อยู่เดียวกันกับเบิกกับที่ตั้ง
แต่ก่อนแต่ก่อนในการตั้งชมรมยุคแรกๆนู่นอ่ะเขาจะใช้ที่ตั้งของศูนย์ศึกษาพิเศษซะส่วนใหญ่ ในยุคนู้นนะ แต่มาตอนหลังๆก็ใช้